โอเคฮะ เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ในการเอาชีวิตรอดในคืนแรก แล้วผมก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไป The End ใส่ซีดซะหน่อย มั่วๆ โอเค ตั้งชื่อเวอร์เลย เฮด เฮ้ย Minecraft Minecraft Survival ว้าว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 อ๋อไม่ใช่ ว้าว นี่น่า โอ้ ไม่เอา โอเค เริ่มไปเลย อ้าว เฮ้ยว่าไง โหโหลดนาน เขาว่าโหลดนานโลกจะดี โอ้ เฮ้ย โห มาถึงเสียงซอมบี้เต็มเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ผมว่าข้างล่างต้องมีอะไรแน่ ดูเสียงซอมบี้ร้องกันนัวเนียเลยฮะ งั้นเราตัดไม้ทำที่ขุดก่อนดีกว่า ตัดไม้ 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 โอ้ย แหลกอะไรเนี่ย เออ ผมว่า แป๊บนึงฮะ ขอปรับอะไรให้มันสักนิดสักหน่อย อืม อันนี้ไปเลย ต้องสุดใจ ปิดไปเลย ปิดไป ปิดไป โอเคฮะ โอเค ก็ดีขึ้นมาหน่อย ดีกว่าเมื่อกี้แล้วกัน ทุก ทุกท่านได้ยินเสียง เออ ซอมบี้หรือเปล่าฮะ ร้องกันนัวเนียเลยฮะ ตัดได้ เอ้ย ตัดได้สักต้นก็มาครับ ครับ เฮ้ย โอเค ที่ขุดนะฮะ คราฟแบบนี้ เราเจาะไปดูมันเลย นั่นไง ว่าแล้วชิว โอ้ เกิดมาเจอ สปอนมอนเตอร์ หืม โอ้โห โอ้โห ผมว่าเราไปคราฟ ดาบมา สังหารมันดีกว่า โอเค มานี่ ทีละตัว มามามา มามา มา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  เรายังไม่มีไฟปักเลย ทีละตัว ทีละตัวจ้า เย่ โอเค อะไรเนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ตายตาย โอ้อะไรเนี่ย อือหือ เฮ้ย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 ออกไป อย่ามาตุย ออกไป เย่ ตาย ไม่อยากจะฆ่า ถูกไปไว้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะ งั้นเรามาตัดไม้กันก่อน เออขวน ตัดไม้ ตัดไม้ ตัด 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 ครั้งแรกนี่เราต้องตัดไปเยอะๆเลยนะฮะ เพื่อที่จะสร้างบ้าน ไม่ใช่ อืม โอ้ เกิดมานี่ตกใจหมด เสียงซอมบี้ร้องกันนอเนียเลย ตัดสีขาวบ้าง เดี๋ยวน้อยใจ ตัด ตัดเข้าไป ต้องขยันหน่อยฮะ คืนแรก โอ้ ไก่ อาหารก็สำคัญนะฮะ โอ้ ไม่เป็นไร เรามีเนื้อซอมบี้ ตัดไม้กันเลย ตัดไปเยอะๆเลยนะฮะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ต่อสุขภาพ สุขภาพจะได้แข็งแรง แล้วก็หน้าบานเป็นจานดาวเทียม เออ เก็บไปปลูกได้นะฮะ โลกของเราจะได้ไม่ร้อน ขุด ขุดไม้ เฮ้ย ดูนั่นสิฮะ <laughs> ใส่มันหลงพวก โอเคอะ ไปจัดการมันดีกว่า อ๋อ ไปไหนแล้ว อู้โค เราก็มาเอาโคกันก่อน โคนี่สำคัญมาก สำคัญตลอดอะ เพราะเราต้องใช้เผาของ ต่างๆ เซ็งกับจอบไม้เลย จะช้าไปไหน ฮึม ระหว่างที่ขุดอันแสนน่าเบื่อ มันก็จะน่าเบื่อแบบนี้เลยฮะ กินเนื้อซอมบี้ก่อนดีกว่า โอ้ เป็นอะไรที่อร่อยมาก เออ ผมจะเล่น normal นะฮะ hard ยากเกิน easy ก็ง่ายเกินอีก ก็ต้องพอดีพอดี ลำดับต่อไปก็ต้องเป็นไอรอนนะ เราต้องขุดหินไปให้มากที่สุดก่อน เพราะคืน คืนแรกนี้มันจะไวมากนะฮะ มืดแล้วมอนก็เกิดเต็มแล้วเราก็โดนตบตาย มันช่างเป็นอะไรที่ โหดร้ายอำมหิตมาก มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ ของเรา ต้องขุดหินก่อน หินสำคัญ ตอนแต่ตอนแรกๆ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ป๊อก ป๊อกเด้งเหรอ ไม่ใช่ อ๋อเฮ้ย ของคราฟเราอยู่นั่น โอ้ แอปเปิล แอปเปิลเต็มเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะอดตาย อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปปลูกใหม่ ไก่อะไรเนี่ย อืม ไข่ ไข่ไก่อะ โอ้ โอ้ ไม่ ดูมันสิ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้ ดูไม่ได้อีก เดี๋ยวมืดค่ำเราก็รู้เองเลยฮะ โคเราก็ได้มาประมาณยี่สิบก้อนแล้ว แต่เรายังไม่มีแกะ อาหารไม่ต้องห่วงละ เหลือแต่ที่อยู่นะฮะ ดีนะ Minecraft ไม่ต้องกินน้ำ ไม้เราก็ได้มาพอสมควรแล้วนะฮะ มากอยู่